การทำหัตถการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนล่างหรือที่เรียกว่าส่องกล้องลำไส้ใหญ่ มีวัตถุประสงค์เพื่อการตรวจวินิจฉัยหารอยโรค และการรักษา เราจะใช้กล้องขนาดเท่าหัวแม่โป้งนะใส่เข้าทางทวารหนัก และเราจะบังคับกล้องเนี่ยขึ้นไปจนถึงลำไส้เล็กส่วนปลาย เปรียบเสมือนกับว่าเราสามารถจะใช้ตาเปล่าเนี่ยดูผนังลำไส้เราขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงกระทั่งลำไส้เล็ก เพื่อจะหารอยโรค สาเหตุที่ต้องทำเพราะว่า ปัจจุบันนี้เราพบมะเร็งมากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องการจะคัดกรองมะเร็งระยะเริ่มต้น เพื่อการรักษา ในกรณีที่เราเจอมะเร็งขนาดเล็กๆหรือเนื้องอกระยะก่อนเป็นมะเร็งขนาดเล็กๆเราสามารถจะใช้เครื่องมือตัดออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปทำผ่าตัดเพื่อเพิ่มความเสี่ยงให้คนไข้ การทำหัตถการนี้อาจจะมีความเสี่ยงเพียงเล็กน้อย แต่ว่าคุ้มค่าและควรทำเป็นอย่างยิ่ง
แพทย์ผู้ส่องกล้องจะใส่กล้องผ่านเข้าทางทวารหนักไปถึงลำไส้ใหญ่ส่วนต้นที่ต่อกับลำไส้เล็ก การส่องกล้องสามารถตรวจวินิจฉัยลำไส้ใหญ่ได้ทั้งหมด ตรวจหาเนื้องอก มะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ นอกจากนี้ยังสามารถตรวจหาความผิดปกติอื่นๆในลำไส้ใหญ่ ในผู้ป่วยที่มีอาการดังต่อไปนี้ ท้องผูกเรื้อรัง ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกสลับท้องเสีย ถ่ายอุจจาระเป็นมูกเลือด ถ่ายเป็นเลือดสด มีเลือดออกทางทวารหนัก ภาวะซีด น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดท้องหรือมีก้อนในท้อง มีประวัติมะเร็งในครอบครัว การเตรียมตัวเพื่อรับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ผู้ป่วยจะได้รับการนัดหมายและคำแนะนำการปฏิบัติตัวล่วงหน้าเพื่อมารับการส่องกล้อง ดังนี้ 1. ผู้ป่วยต้องงดรับประทานผักและผลไม้ 2 วัน 2. รับประทานอาหารอ่อนไม่มีกาก เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก ไข่ เนื้อสัตว์บด เป็นเวลา 2 วัน 3. แพทย์จะให้ยาระบายเพื่อให้ถ่ายอุจจาระ จนในลำไส้ใหญ่ไม่มีอุจจาระ บางท่านจะได้รับยาระบายชนิดน้ำ บางท่านจะได้รับยาระบายชนิดผงละลายน้ำ 4. ท่านที่ได้รับยาระบายชนิดน้ำ รับประทานดังนี้ รับประทานยาระบายตามวัน เวลา และจำนวนตามแพทย์สั่ง ควรผสมยาระบายกับน้ำหวาน น้ำผลไม้ เพื่อให้รสชาติดีขึ้น รับประทานได้ง่ายขึ้น และให้ผู้ป่วยดื่มน้ำตามครั้งละ 2 แก้ว และดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย 3 ลิตรขึ้นไป 5. ท่านที่ได้รับยาระบายชนิดผง รับประทานดังนี้ รับประทานยาระบายตามวัน เวลา และจำนวนตามแพทย์สั่ง ยาระบายผง 1 ซอง ละลายน้ำ 2-3 ลิตร และดื่มยาให้หมดภายในเวลา 2 ชั่วโมง และดื่มน้ำเพิ่มได้ หากอุจจาระยังไม่ใส หรือมีกากอุจจาระ 6. การรับประทานยาระบายจะช่วยกระตุ้นลำไส้ ท่านจะถ่ายอุจจาระอย่างน้อย 4 ครั้งขึ้นไป ผู้ป่วยต้องรับประทานยาจนครบ ให้สังเกตอุจจาระ ลักษณะอุจจาระที่พร้อมตรวจต้องไม่มีกากอุจจาระ อาจมีสีเหลืองเล็กน้อย ใส เหมือนกับน้ำปัสสาวะ 7. ท่านต้องงดน้ำและอาหารก่อนตรวจอย่างน้อย 6 ชั่วโมง 8. หากท่านมียาระบายมื้อเช้า ให้ท่านรับประทานยาระบายกับน้ำ น้ำหวานใส 2 แก้ว หลังจากนั้นห้ามรับประทานทุกอย่างทางปาก 9. ท่านที่โรคความดันโลหิตสูง ให้รับประทานยาลดความดันโลหิตมาด้วย 10. ควรงดยาธาตุเหล็กก่อนมาตรวจ 5 วัน 11. ผู้ป่วยควรแจ้งข้อมูลเหล่านี้ให้แพทย์ทราบ การแพ้ยา ประวัติการใช้ยาละลายลิ่มเลือด ประวัติการผ่าตัด ประวัติการใส่ข้อเทียม อวัยวะเทียม ประวัติการใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ ก่อนเข้ารับการส่องกล้อง ท่านจะได้รับการซักประวัติ ตรวจวัดความดันโลหิต ชีพจร อัตราการหายใจ ปริมาณออกซิเจนในเลือด และประเมินความพร้อมในการส่องกล้อง ควรพาญาติมาด้วย เพื่อรับผู้ป่วยกลับบ้าน เนื่องจากผู้ป่วยได้รับยานอนหลับ ไม่ควรขับรถกลับบ้าน หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรในวันที่มารับการตรวจ ผู้ป่วยถอดเครื่องประดับ ของมีค่า เปลี่ยนกางเกงเจาะรูสำหรับส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ผู้ป่วยได้รับการเตรียมเข็นไว้สำหรับฉีดยา เมื่อแพทย์เริ่มส่องกล้อง การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ผู้ป่วยจะได้รับการจัดท่านอน ผู้ป่วยนอนตะแคงซ้าย งอเข่าสองข้างเกือบชิดอก และให้ออกซิเจน ผู้ป่วยจะได้รับยานอนหลับ ยาแก้ปวดทางหลอดเลือดดำ ซึ่งยาจะช่วยให้ผู้ป่วยผ่อนคลาย ลดปวด แพทย์และพยาบาลจะตรวจวัดความดันโลหิต ชีพจร อัตราการหายใจ ปริมาณออกซิเจนในเลือด ตลอดระยะเวลาของการส่องกล้องและการพักฟื้น แพทย์ผู้ส่องกล้องจะสอดกล้องเข้าทางทวารหนักช้าๆ ไปถึงลำไส้ใหญ่ส่วนต้น แพทย์ผู้ตรวจสามารถเห็นภาพและรายละเอียดของลำไส้ใหญ่ได้จากภาพที่ปรากฏบนจอโทรทัศน์ แพทย์อาจเป่าลมเข้าไปข้างในลำไส้ใหญ่เพื่อให้ลำไส้ขยายตัว ผู้ป่วยอาจรู้สึกแน่นท้องเล็กน้อย แพทย์จะดูดลมขณะถอนกล้องออก หากพบความผิดปกติ เช่น ติ่งเนื้อ ภาวะเลือดออก สามารถใส่เครื่องมือเข้าไปตัดติ่งเนื้อ ห้ามเลือดได้ หลังการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที หลังส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลในห้องพักฟื้นประมาณ 2-3 ชั่วโมง ผู้ป่วยอาจมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือปวดมวนท้องเล็กน้อย เนื่องจากมีลมในลำไส้จากการเป่าลมของแพทย์ขณะส่องกล้อง เมื่อผู้ป่วยผายลมจะรู้สึกดีขึ้น อาการนี้จะหายไปเองภายใน 24 ชั่วโมง หากมีการตัดติ่งเนื้อหรือเนื้อเยื่อไปตรวจโดยใช้เครื่องมือทางการแพทย์ โดยผู้ป่วยจะไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด แพทย์จะแจ้งผลการส่องกล้องให้ผู้ป่วยทราบในวันเดียวกันที่มารับการตรวจส่องกล้อง ผลชิ้นเนื้อ แพทย์จะนัดผู้ป่วยมาฟังผลภายใน 1-2 สัปดาห์ ภาวะเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ได้แก่ ภาวะลำไส้ทะลุ การมีเลือดออกหลังการตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ แต่พบได้น้อย
หากท่านมีอาการผิดปกติ ดังต่อไปนี้ควรรีบมาพบแพทย์ เช่น ถ่ายอุจจาระเป็นเลือดจำนวนมาก ปวดท้องรุนแรง มีไข้ แน่นหน้าอก ด้วยความปรารถนาดีจากห้องส่องอวัยวะด้วยกล้องโรงพยาบาลสระบุรี สวัสดีค่ะ